จังหวัดนนทบุรีจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนต่อโครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสนามบินน้ำครั้งที่สาม ที่ห้องประชุมไดมอนด์บอลลูมชั้นสี่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์สไตลิชคอนเวนชั่นโฮเทลตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนต่อโครงการออกแบบรายละเอียดและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณถนนสนามบินน้ำซึ่งเป็นเวทีที่กรมทางหลวงชนบทโดยแขวงทางหลวงนนทบุรีจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียงได้รับทราบข้อมูลสรุปแนวเส้นทางและรูปแบบการพัฒนาโครงการพร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะอันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินโครงการในขั้นตอนต่อไป สำหรับโครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณถนนสนามบินน้ำมีจุดเริ่มต้นจากพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีบนถนนสนามบินน้ำวางแนวในทิศตะวันตกผ่านบ้านพักข้าราชการกรมพลาธิการทหารบกสนามบินน้ำยกระดับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาทางฝั่งทิศตะวันตกวางแนวอยู่ด้านทิศใต้ของวัดตำหนักผ่านวัดแดงธรรมชาติด้านทิศเหนือผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐผ่านโรงเรียนท่าอิฐศึกษาผ่านคลองบางบัวทองผ่านวัดท่าสิงห์ด้านทิศเหนือจากนั้นแนวเส้นทางโครงการเชื่อมต่อกับถนนราชพฤกษ์บริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้าบวกสองร้อย ใกล้กับบริษัทแผ่นดินทองวัสดุก่อสร้างตำบลอ้อมเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีรวมระยะทางประมาณ เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรซึ่งจะช่วยกระจายปริมาณการจราจรจากสะพานพระนั่งเกล้าและสะพานพระรามสี่รวมทั้งรองรับการพัฒนาพื้นที่ในอนาคตและเมื่อโครงการดำเนินการแล้วเสร็จจะช่วยสนับสนุนแผนยุทธศาสตร์จังหวัดนนทบุรีในการบรรเทาปัญหาการจราจรสามารถรองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มมากขึ้นจากการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและปทุมธานีเป็นถนนที่จะรองรับการขยายตัวของชุมชนและการพัฒนาเมือง ในระยะต่อไปอย่างเป็นระบบและรองรับการบริการสาธารณูปโภคให้เพียงพอและได้มาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพการสัญจรให้มีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้แล้วยังเป็นเส้นทางเลี่ยงถนนรัตนาธิเบศร์และถนนชัยพฤกษ์เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดรวมถึงช่วยลดระยะเวลาของประชาชนบริเวณพื้นที่โครงการในการเดินทางเข้าสู่ถนนสายหลักอีกด้วย News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน